สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kafae สีเข้ม Channel ค่ะ วันนี้อยู่บริเวณหน้าลานพ่อขุนงำเมืองนะคะ มารับชมบรรยากาศบริเวณหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะคะ นี่เป็นรูปปั้นช้างนะคะ ช้างมีม้า มีรูปปั้นม้า รูปปั้นช้าง ไก่นะคะ หน้าลานพ่อขุนงำเมืองจะตั้งอยู่ตรงกว๊านพะเยาเลยนะคะ ตรงหน้ากว๊านพะเยานะคะ ก็จะมองเห็นวิวกว๊านด้วยนะคะ อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองพะเยานะคะ อยู่บริเวณหน้ากวานพะเยาค่ะ น้องติดนิดหน่อยได้ไหม น้องคะ ติดนิดหน่อยได้ไหม
หายปวดหัวยัง เช้านี้ไม่กลับเข้ามา ทองโทรหาพี่ยังไม่รับสายเลย เดี๋ยวส่งไปสายงานเถอะ
บรรยากาศบริเวณรอบๆอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะคะ
ใส่หมดนะพี่ไม่ใช่ใส่หมด ไม่ใช่ชิมก็ได้นะ แค่นี้ที่คืออร่อย ยังไม่ได้โทรหา